ครับนี้นำรถ Toyota Yaris ครับมาติดแก๊สครับผม ปี 2021 ครับ
เรามาจากไหนคะ
ผมเดินทางมาจากลำลูกกาคลองสามครับปทุมธานีครับ ช่วงนี้วิกฤตน้ำมันก็อย่างที่ดูกัน <laughs> แพงจนฉุดไม่อยู่ครับ ก็เลยลอง เลือกที่จะมาใช้ระบบ LPG ดูครับ ก็คือ การจะติดแก๊สก็ต้องดูหลาย ๆ ที่เนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงก็ผมก็ search ดูหลาย ๆ หลาย ๆ เว็บไซต์หลาย ๆ ทั้ง Google Facebook แล้วก็ไปเจอรีวิวเยอะๆอย่างเงี้ยครับ ก็เริ่มเกิดความมั่นใจว่า ถ้ามีผู้ใช้ใช้แล้วไม่ดีก็คงไม่มีรีวิวดีๆอะไรเงี้ย ใช่ครับวันนี้มาติดครั้งแรกครับเพิ่งรู้จักมงคลครั้งแรก ก็ การเดินทางแต่ผม ก็ถือว่าไกลแต่ว่าผมก็คำนวณความคุ้มค่าแล้วถ้าไกลแล้วมันติดแล้วคุ้ม กับเงินที่เสียไป ก็ถือว่าน่าจะต้องลองมา <laughs> ก็ถือว่าประทับใจนะครับ เพราะว่า พนักงานก็ต้อนรับดีแล้วก็ ให้ความร่วมมือดีในการตอบคำถามอะไรพวกนี้ครับผมเข้าเรื่องโครงการ PT ครับ รับส่วนลด 10,000 บาทครับผม ก็ยิ่งคุ้มไปใหญ่ครับ <laughs> ครับผมก็ฝากแนะนำเพื่อนๆที่กำลังลังเลนะครับ ว่าจะใช้ระบบ LPG EV หรือ ngv อะไรเงี้ย ลอง เลือกหาดูว่ามันจะมีโครงการดีๆอย่าง PT ครับ มีส่วนลด 10,000 บาท ก็ยิ่งคุ้มไปใหญ่ครับ ก็ยังไงก็แนะนำ มงคลออโต้เซอร์วิสนะครับ เพราะว่ามาแล้วก็รู้สึกประทับใจครับ <laughs> ครับ